สินค้าถึงโกดังแล้วอะเดี๋ยวไปรอที่นั่นเลยนะ โอ๊ย น้ำฝนจากที่ไหนวะเนี่ยโอ๊ยเปียกหมดเลยอะ
ฝนก็ไม่เห็นตกนะคุณ คุณคิดไปเองหรือเปล่า ใช่ไหมครับคุณ
ใช่ใช่ใช่ ดูดิ ฟ้าเปรี้ยงๆเลยอ่ะ
กลางวันแสกๆผีที่ไหนมาสาดน้ำมนต์วะโอ๊ยไปดีกว่าโอ๊ย
เกือบจะได้กระเป๋าตังค์แล้วเชียว ไม่เอาอ่ะคนนี้แต่งตัววัยรุ่นเกินไป เอาคนนี้ดีกว่าแต่งตัวดูดีกว่า
อีน้องคนนี้นี่ มันคิดจะขโมยกระเป๋าทุกคนเลยเหรอวะ ไม่ได้ละ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  นี่ไม่ใช่สงกรานต์ด้วยใครสาดน้ำวะ อย่าให้รู้นะ อย่าฟ้องแม่ให้หมดเลย
เกือบได้แล้วเชียวโดนขัดจังหวะอีกแล้ว
มองอะไรอ่ะ จะกินเหรอ เอาเด้
กินอะไรเรา ไม่เห็นเหรอ ว่าใครก็ไม่รู้เนี่ยสาดน้ำโดนตัวผมไปหมดเลยเนี่ย
คุณไม่ต้องมามองผมเลยนะผมไม่ได้ทำคุณก็เห็นอยู่เนี่ยว่ามือข้างนึงอ่ะผมถือถุงขนมอยู่แล้วอีกข้างนึงผมก็กำลังกินขนมอยู่ ผมว่านะ ต้องเป็นน้ำที่สาดมาจากบนฟ้าแน่เลยอ่ะ สงสัยน่าจะเป็นนกกระจอกเทศบินมาแถวเนี้ยแล้วก็ขี่ลงมาใส่หัวคุณแน่เลย
เออจริงด้วย แต่ว่า นกกระจอกให้มันบินได้สูงขนาดนี้เลยเหรอวะ แถวนี้แม่งหลอนยังไงก็ไม่รู้อะ ไปดีกว่า
ทำไงดีวัด แถวนี้ก็เหลือเหยื่อแค่คนเดียวแล้วอะ ช่างมัน แต่งตัววัยรุ่นก็เอาละวัดกำขี้ดีกว่ากำตด เนี่ย ทำไงดีอะกระเป๋าตังค์ติดมือแกะก็แกะไม่ออก รีบเพ่นก่อนดีกว่า
คิดจะหนีไปไหน แม่โจรคนสวยสุดเซ็กซี่ นี่คือกาวติดมืออย่างดี เธอหนีไม่พ้นหรอก
นี่ แกนี่เองที่เป็นคอยก่อกวนธุรกิจฉันอะ เราสองคนไม่รู้จักกันนะทำไมถึงต้องคอยกลั่นแกล้งธุรกิจฉันด้วยอะ
นี่มันคือการขโมยของ กลั่นแกล้งธุรกิจได้ยังไง ยังไงเนี่ย วันนี้ผมก็จะจับโจรคนสวยอย่างคุณเนี่ยไปส่งตำรวจให้ได้
ฉันขอร้องล่ะ คุณจะจับฉันส่งตำรวจก็ได้นะคะ แต่คุณช่วยไปเอาพาสปอร์ตของฉันอะจากไอ้พวกหัวหน้าแก๊ง ขึ้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
พาสปอร์ตเนี่ยเหรอ นี่เธอไม่ใช่คนไทยเหรอ จับสิ
ไอ้ท่าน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 
ครับลูกพี่
ไอ้ผู้หญิงที่เราให้ไปขโมยเงินมาเนี่ยมันยังไม่กลับมาอีกเหรอ
โอ้ยใจเย็นๆครับลูกพี่ ผมว่าอีนั่นอ่ะมันหนีไปได้ไม่ไกลหรอก เพราะว่า หนังสือเดินทางและพาสปอร์ตของมันอ่ะอยู่ที่พวกเราหมดแล้ว
งั้นเหรอ งั้นมึงก็รีบกินกาแฟเลยนะจะได้ไม่ต้องหลับอีก
กับปม
เอ้าอีนี่แต่ก็ตบซะเลย มายืนยิ้มโอเวอร์อยู่ทำไม แล้วของที่กูให้มึงไปขโมยอ่ะเอามายัง
นี่ไงคะทรัพย์สินที่ให้ไปขโมยมา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทรัพย์สินครับ
โอ้ย กูให้มึงไปขโมยทรัพย์สินของคนอื่นมา ไม่ใช่มึงไปหาคนชื่อทรัพย์สินมาให้กู ไอ้นั่น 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 ไอ้นั่น
ครับพี่
รีบตามกูลงจากรถแล้วจัดการพวกมันเร็ว
มึงโดนแน่
นี่ เฮ้ย
โอ้ ลูกพี่จะจับมันได้อยู่แล้วเชียวทำไมมือพวกเราอะติดรถเนี่ย
มึงไม่ต้องมาบ่นกูเลยมือกูก็ติดเหมือนกันเนี่ย ไอ้ท่านกูบอกลงเลย นี่พวกแกสองคนใช่ไหมที่เอากาวติดมือกูอะ
แน่จริงพวกมึงอย่าหนีนะรอกูแกะเสร็จก่อนพวกมึงโดนแน่
ไม่ต้องแกะให้ลำบากหรอก ยังไงมันก็แกะไม่ออก เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว
ไปรับโทษที่พวกแกทำกับทุกคนไว้เลย
ช่วยผมด้วยนะครับคุณตำรวจ
อยู่นิ่งๆย้อยจับกุมได้ดี
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณโดนหลอกมาทำงาน นึกว่าคุณเป็นโจรสาวสุดเซ็กซี่ซะอีก
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือฉัน ให้หลุดพ้นจากน้ำมือไอ้คนชั่วพวกนั้น
นี่พาสปอร์ตของคุณครับ คุณเป็นอิสระแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
นายทรัพย์สิน ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณเป็นคนไทยที่ดีจริงๆ
นี่ไม่ชาวต่างชาติ คนไทยเราเนี่ยนะ ส่วนใหญ่อ่ะ ก็เป็นคนดี แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอก ไป เดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพักไปให้ปากคำกัน